วันนี้มาลงที่สถานี asok ค่ะ จะมาทานอาหารกลางวันที่ Pier ซื้อตั๋ววัน140บาทจากเคหะมาค่ะ กะจะกระโดดขึ้นกระโดดลงหลายที่เลย นี่นะคะ asok ค่ะอันนู้นกับ เคหะฝั่งโน้นนะคะ ชอบจังเลยค่ะ เที่ยวด้วยรถไฟฟ้า แล้วเราซื้อตั๋ววัน140บาทนะคะ ทั้งวันเลยยันเที่ยงคืนเลยละคุ้มมากถ้าเราอยากจะ มาเที่ยวหลายๆสถานีนะคะ นี่ค่ะ Terminal21 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนสุดเลยนะคะ ร้านอาหารราคาประหยัดอร่อยค่ะ เดี๋ยว100นะเราเหลือด้วย มาเที่ยวกันนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองนะคะ วันหยุด กะว่าเดี๋ยวเราทานข้าวที่นี่เสร็จ เราก็จะนั่งรถต่อไปบางหว้า แล้วก็ถ้ามีเวลาเราจะไปให้สุดคูคตเลยค่ะ ด้วยตั๋ววัน140บาทนี่แหละค่ะ ออกมาดูอะไรที่มันแตกต่างจากวันธรรมดาในชีวิตเราบ้างนะคะ มันก็จะสดชื่น แล้วก็มองอะไรในมุมต่าง บางทีก็จะทำให้เรามองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ ตั๋ววันค่ะ สะดวกค่ะ แค่แตะนะคะ นะแล้วเราก็ออกสะดวกแล้วเราก็เก็บนะคะ ขออนุญาตเก็บค่ะ บรรยากาศข้างล่างนะคะ ถนนสุขุมวิท asok นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้า Terminal ด้วยเส้นทางนี้นะคะ เราจะเห็นป้าย Pier อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปอุดหนุนกันนะคะ มาด้วยรถไฟฟ้าก็ดีอย่างอะค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องสภาพการจราจร ฝนตกรถติดนะคะ บางทีเรากลัวมาก แล้วกรุงเทพบางทีก็บางจุดก็น้ำท่วมนะคะ แบบนี้คือสบายใจค่ะ จะมาเมื่อไหร่กลับเมื่อไหร่ เรามาดูรถไฟฟ้ากันนะคะ วันนี้ฟ้าครึ้มค่ะ นี่ค่ะ ป้าย นะคะที่ Pier 21นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น 5 เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ มี100นี่ทานเหลือๆเลยนะคะ ทั้งน้ำดื่มคาวหวาน เดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะคะ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ นี่เป็นบันไดเลื่อนที่ยาวทีเดียวปื๊ดไปเลย 3 ชั้น 4 ชั้นนะคะ
ทำตัวเองให้แพ้วงการเลยแบนทิ้งเลย แต่เขาไม่มีปัญหาอะไรกับคุณนะ
เอามุมนี้บ้างนะคะ ใครที่ไม่เคยมาก็มาเที่ยวกันนะคะ ใครที่เคยมาแล้วก็มาได้อีก เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่มีบริการหลากหลายค่ะ อีกมุมหนึ่งของห้างนะคะ มีหลายมุมมากค่ะ อีกมุมหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ PIER21 จะได้ไปหม่ำกันหิวแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เมืองไทยเปิดประเทศแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะคึกคักหน่อยนึง เริ่มมีคนต่อคิว ซื้อบัตรศูนย์อาหารกันแล้วนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ร้านเยอะมากเลย อันนี้เรื่องชื่อนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูตามร้านนะคะ มีร้านอาหารเยอะมากนะคะ อยากทานอะไรมีหมดเลย เราไปแลกบัตรมาแล้วนะคะ 100 บาท เดี๋ยวดูซิว่าเราจะซื้ออะไรกินกันดี จริงๆอยากทานกะเพราถาดค่ะ แต่ว่าคนเยอะ เลยขี้เกียจรอนะคะ เอานี่เลย ราดหน้าเส้นหมี่ ดูราคานะคะ ดูราคา ได้มาแล้วค่ะ ราดหน้าเส้นหมี่ 29 บาท ก็มีช้อนนะคะ ใส่พลาสติกมา แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ บัตรเรานี่ยังเหลือ ราดหน้า 29 น้ำดื่ม 10 บาทนะคะ น้ำดื่มเดี๋ยวเราทานให้หมดแล้วก็พกต่อขึ้นรถไฟฟ้าไปเที่ยวต่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราว่าเราจะทานราดหน้าเส้นหมี่เสร็จ เราจะทานขนมอีกสัก 20 บาท เหลือแล้วค่ะ อิ่มด้วยสำหรับผู้หญิงนะคะ อย่างจุก มาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ